พอจับเคสขายเคสแรกพี่นะเกือบติดคุกเลย พี่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของการขาย เพราะว่าเรามัวแต่ทำเช่า เราคิดว่าเช่าได้เงินเร็ว ซึ่งก็เหมือนกับเอเจนต์ใหม่ๆทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ทำขายมันมี process ของมัน ซึ่งสิ่งที่ตอนนั้นหลีกเลี่ยงมาตลอดก็คือจะต้องวางเงินยังไง ดูแลเรื่องสัญญาต่างๆ การจองสัญญาซื้อขายทำยังไง สิ่งต่างๆ พวกนี้เราไม่เคยเรียนรู้เลย เพราะฉะนั้นก็เริ่มด้วยความไม่มั่นใจอีกแหละ พอเรายุ่งเราเครียดเราไม่กล้าตอบลูกค้า ลูกค้าก็รู้สึกเอ๊ะเราหายไปไหน เขาติดตามติดต่อเราไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เกือบจะแจ้งความว่าแบบว่าเอเจนต์เอาเงินแล้วแบบเชิดไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นยอมรับเลยว่าไม่รู้เป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่ทำให้ รู้เลยว่า ถ้าเราอยากจะจับเงินก้อนใหญ่ เราต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบทั้งหมด you ต้องเลือกแล้วนะว่า you จะอยู่แบบตัวเล็กๆ ไม่รู้ หรือ you จะเลือกที่จะแบบเติบโตแล้วก็ จับเงินก้อนใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ